สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องหมายิกแลน เราจะมารีวิวรองเท้าอะไรก็ไม่รู้ ถ้าทุกคนอยากดู กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าทุกคนอยากพร้อม พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับสำหรับ intro คลิปนี้ก็เป็นฝีมือเป็นผลงานของลูกสาวผม คือพอดีว่าเขาอยากจะมีส่วนร่วมในการทำคลิป ผมก็เลยให้เขามาทำ intro แนะนำคลิปนี้นะครับ ในคลิปเนี้ยก็จะพูดถึงรองเท้าคู่นี้ก็คือ On Cloud Boom Echo สาม รองเท้าคู่นี้ออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่แล้วนี่เอง ต้องบอกว่า feel ของคู่นี้มันเป็นรองเท้าที่มี character ของโฟมที่ แน่นมากนะแน่นมากแล้วก็จะแยกออกเป็นสองส่วนคือส่วนด้านหน้าโฟมด้านหน้าเนี่ยมันมีความแน่นมากส่วนด้านหลังมันมีความ แน่นนุ่ม แต่ว่า feel การวิ่งภาพรวมเนี่ยมันเป็นรองเท้าที่แน่นมากนะโฟมยุบตัวน้อย การลงเท้าของคู่นี้ถือว่าทำได้ดีทุกแบบเลยคือ ลงส้นก็ดีลงกลางเท้าก็ดีลงหน้าเท้าก็ดี แล้วก็มันเป็นรองเท้าที่รู้สึกว่าวิ่งเรื่อยๆก็ดีนะต่อให้มันมีโฟมที่รู้สึกแน่นมากวิ่งเรื่อยๆวิ่งช้าๆใช้แรงไม่เยอะแต่ก็ มันให้ความสนุกคือมันจะมีเอกลักษณ์ของมันเฉพาะตัวคือของ On เนี่ยมันแน่นมากแต่ว่า มันวิ่งดีนะวิ่งช้าดีวิ่งช้าดีวิ่งเร็วดีคือผมขอเล่าอย่างนี้แล้วกันคือ feel ที่ว่าผมจับ feel ได้จากการวิ่งของคู่นี้มันอาจจะไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็น feel ของผมที่ว่า ผมวิ่งแล้วก็ผมรู้สึกยังไงก็จะเล่าให้ฟังเอาอย่างนี้นะครับคือว่าถ้าเราดูลักษณะแผ่นคาร์บอนเนี่ย ด้านหน้าเห็นไหมครับ แถบดำๆเนี่ยครับสีดำๆเนี่ยมันเป็นแนวแผ่นคาร์บอนซึ่งอยู่ด้านล่างใกล้กับแผ่นเอาโซนส่วนส้นเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนก็คือใกล้กับส้นเท้าของเราและทีเนี้ยโฟมของเขาเป็นโฟม Pebax โฟมของเขาเนี่ยแน่นมากเลยโฟมด้านบนเนี่ยแน่นมากแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันมีความนุ่ม ระดับหนึ่งและทีเนี้ยเวลาเท้าเราเหยียบลงไปบนรองเท้าเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจะเจอโฟมก่อนใช่ไหมแต่ว่า feel ที่ผมรู้สึกเหมือนกับว่า ผมเหยียบอยู่บนแผ่นกระดานหรือแผ่นคาร์บอนหรือแผ่นอะไรสักอย่างที่ว่ามันอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราเลยและทีเนี้ย ใต้จากแผ่นนั้นนะที่ผมเหยียบ มันจะเป็นชั้นของโฟม ชั้นของโฟมเนี่ย มันไม่ค่อยยุบตัว แต่เวลาเราวิ่งอ่ะผมจะรู้สึกว่าส่วนที่ยุบอ่ะมันเป็นส่วนของโฟมที่อยู่ติดกับพื้นด้านล่าง ก็คือว่า เหยียบแล้วเจอแผ่นอะไรสักอย่าง แล้วใต้จากนั้นมันเป็นโฟม และมันเป็นโฟมที่มีความแน่นมากและมันไม่ยุบ แล้วก็ใต้ลงมาจากนั้นอีกก็จะเป็นโฟมที่รู้สึกว่ามันให้ feel ที่จะพอยุบตัวได้บ้าง มันก็จะอยู่ในส่วนของข้างล่างที่ติดกับพื้นผิวที่เราวิ่ง เวลาเราวิ่งเนี่ยจะรู้สึกว่าด้านล่างเนี่ยมันยุบ แต่ว่าด้านบนขึ้นมาขึ้นมา มันแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะให้ feel ประมาณนี้ รองเท้าคู่นี้วิ่งลงส้นดี ลงกลางเท้าดี ลงหน้าเท้าดี ลงได้ดีทุกรูปแบบทุกความเร็วจากที่ test มารู้สึกว่าคือผมเหลือเชื่อนะเหลือเชื่อมากๆว่ารองเท้าเนี่ยมันดูว่าแน่นมากเนี่ยแต่ว่ามันให้การตอบสนองต่อความเร็วช้า ไปถึงเร็วระดับหนึ่งนะครับขอใช้คำว่าเร็วระดับหนึ่งมันทำได้ดี คือวิ่งช้าเนี่ยมันแน่นก็จริงใช่ไหมแต่ว่า เราวิ่งโดยที่ไม่ต้องใส่แรงเข้าไปเยอะเราวิ่งไปเรื่อยๆคือรองเท้ามันมีความแน่นที่เป็น feel หลักอยู่แล้ว แล้วก็คือโฟมส่วนส้นเนี่ยมันมีความแน่นนุ่มแล้วก็มันยุบตัวไม่เยอะ แล้วพอมันยุบตัวไม่เยอะเนี่ยครับ มันจะส่งถ่ายเทแรงไปกลางเท้าแล้วก็ส่งไปหน้าได้ดี ในขณะที่โฟมตรงกลางและด้านหน้ามันมีความแน่น คือมันเหมือนกับว่ามันอาศัยการกลิ้งเท้าจากส้นไปกลางแล้วก็ไปหน้ามันส่งถ่ายเทแรงได้ดี คือพื้นของเขาเนี่ยดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่ทรงแบบ rocker มันไม่ได้เทมาก มันไม่ได้กลิ้งไหลอะไรมาก แต่ว่า feel วิ่งจริงนะครับ คือโฟมมันยุบไม่เยอะ โฟมส้นเนี่ยครับมันยุบนิดหนึ่งแล้วก็มันก็คืนตัวแล้วก็ส่งถ่ายเทแรงไปข้างหน้า คือเราแทบไม่เสียแรงจากการวิ่งเลย ถ้าลงกลางเท้าลงหน้าเท้า อันนี้หมายถึงว่าวิ่งช้าๆนะ นี่ก็คือแตะแล้วก็ยกแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆควงขาไปเรื่อยๆมันก็ทำได้ดี ส่วนในการวิ่งเร็ว ลงส้นก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็คือลักษณะ feel คล้ายๆกับวิ่งช้า ก็คือว่ามันก็ยังส่งถ่ายเทแรงจากส้นไปกลางไปหน้าได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการลงกลางเท้าและหน้าเท้า มันก็เหมือนกับว่าเราเพิ่มแรงมากขึ้นใน pace ที่เร็วขึ้นรองเท้าก็ยังตอบสนองได้ดี มันก็ยังยุบตัวไม่เยอะนะ แต่ก็ยุบเยอะกว่าวิ่งช้าแหละ แต่ว่ายังไงก็ยังยุบไม่เยอะ แล้วก็มันแทบไม่เสียแรงครับ คือมันก็ตอบสนองแล้วก็ส่งเราไปข้างหน้าได้ดี แต่ว่าใน pace ที่เร็วจัดๆ ผมมองว่ารองเท้าคู่นี้ยังไม่ถึงขั้นกับรองเท้าที่ว่า มันทำได้ดีใน pace เร็วมากๆ คือรองเท้าคู่นี้ยังต้องเค้นแรงนะครับใน pace ที่เร็วมากๆ ความมั่นคงของคู่นี้ถือว่าดีพอใช้ได้นะ คือเวลาเราเหยียบลงบนพื้นรองเท้าใช่ไหมครับ ก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเหยียบบนแผ่นกระดานอะไรเรียบๆสักอย่าง พอมันมีความเรียบเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันช่วยพยุงช่วยประคองเท้าเราให้อยู่ในแนวระนาบแบน แล้วทีเนี้ยเท้ามันจะไม่ตกขอบ มันจะรู้สึกว่ามันไม่ไป ซ้ายไปขวา มันจะไม่ไปเอียงออกนอก หรือว่าเอียงเข้าใน ที่ผมรู้สึกก็คือรู้สึกว่ามันช่วยประคองช่วยให้เท้าเรามั่นคงได้ดีระดับหนึ่ง ส่วนการระบายอากาศของคู่นี้ถือว่าในส่วนของผ้า upper เนี่ยทำได้ดี เพราะว่าผ้า upper เขามีลักษณะบางแล้วก็มีรูพรุน รูเล็กๆตรงนี้ครับก็ระบายอากาศได้ดี แต่ว่าแผ่น insole ของเขาเป็นแผ่นโฟมหนาไม่มากนะหนาแค่สองมิล แล้วก็คู่นี้ผมลองวิ่งโดยไม่ใส่ถุงเท้า พอกิโลที่สี่กิโลที่ห้าเนี่ยรู้สึกว่าฝ่าเท้าเริ่มอุ่นแล้ว ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยที่จะระบายอากาศดีสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเควิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ว่ามีความร้อนอะไรเพิ่มมาก แต่ก็รู้สึกว่าอุ่นนิดๆ ส่วนปัญหาบาดกัดเสียดสีเนี่ยคู่นี้ผมใส่แบบไม่สวมถุงเท้าเลยนะ ก็ไม่พบปัญหาบาดกัดเสียดสีอะไรนะครับ ก็คือว่าส่วนประกอบต่างๆของรองเท้าเนี่ยมันไม่เสียดสีกับเท้าอะไรเราเลย ส่วนความทนทานเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของผ้า upper เนี่ยมันไม่ได้ทนทานมากนะครับ พอดีไปหาข้อมูลจากเว็บฝรั่งที่เขา test เรื่องความทนทานผ้า upper เนี่ยดูไม่ค่อยทนทานสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราใช้งานปกติเนี่ยผมว่าก็น่าจะทนทานดีอยู่นะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับในส่วนของล็อกส้นล็อกข้อเท้า ที่เขามีการ test เขาบอกว่าส่วนตรงนี้มันจะไปไวถ้ามันมีการเสียดสีมากๆ แต่ผมคิดว่าถ้าใช้งานปกติก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเหมือนกัน ส่วนความทนทานของยางเอาโซเขาเคลมไว้ว่ารองเท้าคู่นี้มันมีประสิทธิภาพอยู่ที่ สี่ มาราธอน เดี๋ยวจะให้ดูกล่องนะครับเขาบอกว่าเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าอะไรนะเขาใช้คำว่า Lifespan แล้วก็ สี่ มาราธอน ตรงนี้เขาเคลมไว้ว่ามันมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในระยะ สี่ มาราธอน สี่ มาราธอนก็ตีคร่าวๆก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ากิโล เอาเป็นว่าเราตีอยู่ที่ สองร้อย กิโลแล้วกัน ก็คือผมมองว่าความทนทานของยางเอาโซในระดับ สองร้อย กิโลเนี่ยสบายๆ แต่ว่ามันจะแตะไปถึงที่ระยะกี่ร้อยกิโล อันนี้ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าในระยะ สองถึงสามร้อย กิโลเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ส่วนสเปครองเท้าของคู่นี้มี drop อยู่ที่ เก้ามิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้า ยี่สิบแปด ส้น สามสิบเจ็ด รองเท้ามีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก กรัมนะครับ ในไซส์ เก้าจุดห้า ยู เอส หรือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร มิติของรองเท้าเนี่ยมันค่อนข้างเรียวนะ แต่ว่าการสวมใส่จริงๆ ผมคิดว่ารองเท้ามันมีหน้ากว้างเล็กๆ แล้วก็มีความยาวที่ถือว่ามาตรฐาน ส่วนการเลือกไซส์ก็สามารถเลือกตรงไซส์ได้เลย ส่วนราคาของคู่นี้ผมไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าหมื่นกว่าบาท แต่ยังไงเดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงไว้อีกทีนะครับว่ามันมีราคาเท่าไหร่ แล้วก็ราคาตอนนี้ก็ไม่แน่ใจอีกเช่นกัน เพราะว่ารองเท้าคู่นี้จริงๆเป็นรองเท้ายืมมานะครับ เจ้าของก็คือเจ้าเดิมที่ผมยืมอยู่ประจำก็คือคุณหมอมาจากโรงพยาบาลท่าศาลาก็ขอขอบคุณคุณหมออีกครั้งนะครับ ที่ให้ยืมรองเท้าหลายคู่เลยเป็นสิบคู่เลยให้ผมมารีวิวก็ขอขอบคุณมาณตรงนี้ด้วยนะ ต่อไปจะพูดถึงสเปคนะครับสเปคของรองเท้าคู่นี้ว่ามันมีอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยที่ upper นะ upper เป็นผ้าคล้ายๆพลาสติกบางๆ ตรงนี้ก็ยืดตัวได้พอสมควรนะอาจจะไม่ได้ยืดตัวมาก แต่ก็สวมใส่สบายมีรูพรุนเล็กๆ ตรงนี้ก็ระบายอากาศดี ส่วนเชือกผมชอบมากเลยมันเป็นเชือกเส้นแบนเล็กๆเป็นเชือกไนล่อนให้มายาวเลยผูกอะไรก็ง่ายนะครับส่วนลิ้นรองเท้าเป็นแบบ gusset tongue gusset tongue ก็คือมีแถบผ้าเชื่อมติดกับ โครงรองเท้าด้านในนะครับแถบผ้าเนี่ยมันเชื่อมติดอยู่กับลิ้นรองเท้าแล้วก็โครงรองเท้าด้านในแล้วก็ เนี่ยหนึ่งด้านนะครับด้านในมันเชื่อมติดอยู่กับโครงรองเท้าแล้วก็ หนึ่งด้านด้านนอกเนี่ยมันเย็บติดอยู่กับ บริเวณ upper บริเวณนี้นะครับแล้วก็มันเป็นลิ้นบางวัสดุเนี่ยคล้ายๆหนังกลับนะ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่อง บาดเสียดสีอะไรบาดการเสียดสีอะไรตรงนี้ไม่มี ส่วนต่อไปเป็นแผ่น insole แผ่น insole เมื่อกี้ให้ดูแล้วมันเป็น แผ่นโฟมหนาประมาณสองมิลลิเมตรนะตรงนี้ก็มันไม่มีอะไรพิเศษแต่รู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องระบายความร้อนเล็กๆนะครับพอวิ่งไปสัก สี่ห้า กิโลโดยที่ไม่สวมถุงเท้ารู้สึกว่ามันมีอาการเท้าอุ่นเล็กๆนะแต่ก็วิ่งไปเรื่อยๆก็ไม่เจอปัญหาอะไรที่ว่ามันร้อนเพิ่มขึ้นอะไรตรงนี้ไม่มีนะโครงรองเท้าด้านหลังบริเวณล็อกข้อเท้าล็อกส้น มันออกแบบมาเหมือนกับรองเท้าวิ่งปกติมันก็ไม่ได้ว่ามีความหนาหรือออกแบบอะไรพิเศษนะวัสดุอะไรก็ไม่ได้มีโครงอะไรแข็งมากก็ถือว่าล็อกข้อเท้าล็อกส้นเท้าได้ดีไม่มีปัญหาเรื่องส้นหลุดส้นหลวมไม่มีนะครับ โฟมของคู่นี้โฟม midsole บอกไปแล้วใช่ไหมว่าเป็นโฟม Pebax ก็คือ character แน่นนะแน่นค่อนข้างมากแล้วก็ยุบตัวน้อย feel หลักๆก็คือเป็นรองเท้าที่แน่นแต่ก็วิ่งสนุกนะคือมันมีความแน่นที่กลางเท้าหน้าเท้าส่วน ส้นเนี่ยมันให้ feel ที่แน่นนุ่มส่วนยางเอาโซก็มีลักษณะตามที่เห็น เรื่องการยึดเกาะเนี่ยผมถือว่ายึดเกาะได้ดีนะยังไม่เจอปัญหาว่า ฉลับหรือว่าลื่นอะไรส่วนความทนทานเนี่ย เขาเคลมว่าสี่มาราธอนสบายๆคือเคลมในเรื่องประสิทธิภาพนะแต่ก็ผมมองว่า ในเรื่องของความทนทานเนี่ยระดับ สองร้อยกิโลนะตีกลมๆมันได้อยู่แล้วแล้วก็ สองถึงสามร้อย กิโลเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าหลังจากนั้นไม่แน่ใจนะครับผม ความมั่นคงของคู่นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมอธิบายอย่างที่ผมเล่าไปคือเหมือนกับว่าเราเหยียบลงบนรองเท้าแล้วเรารู้สึกว่าเหยียบลงบนแผ่นอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในแนวระนาบเรียบมันจะให้ความมั่นคงระดับหนึ่งแล้วก็ พื้นรองเท้านะครับความกว้างดูเหมือนจะไม่กว้างมากแต่ก็ทรงตัวอะไรได้ดีนะ คือถ้าจะให้แนะนำว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับใครผมมองว่าเหมาะกับคนที่ชอบอะไรที่ว่าไม่เหมือนชาวบ้านแล้วก็ ต้องมีแบบ มีทุนทรัพย์หน่อยเพราะว่ารองเท้าคู่นี้ราคาแพงนะครับรู้สึกว่า หมื่นกว่าบาทแต่ไม่แน่ใจว่าราคาซื้อขายจริงๆในตลาดตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะผมก็ไม่มีข้อมูลเลยคือตอนนี้รองเท้า On มันเป็นรองเท้ากระแสด้วยใช่ไหมครับมันจะมีคนเอาไปสวมใส่ลำลองในไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันเยอะขึ้นนะแล้วก็ผมมองว่า On เขาก็ทำรองเท้าที่เป็นตัว racing อะไรเนี่ยออกมาได้ดีนะก็คือ character ของมันเนี่ยมันมีโฟมที่แน่น ใครที่ชอบนุ่มๆเนี่ยผมว่าคงต้องผ่านคู่นี้ไปเพราะว่ามันมี character ที่ต้องบอกว่าแน่นเลยโฟมยุบตัวไม่เยอะนะแต่ว่าในความแน่นของโฟมคู่นี้มันก็มอบความสนุกให้เราโดยที่ผมเองก็ไม่คาดคิดนะว่ารองเท้าคู่นี้จริงๆก็ออกแบบมาได้ดีนะแต่ว่าผมคาดไม่ถึงเองก็คือว่ามันให้ feel ที่เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะวิ่งช้าก็ดีวิ่งเร็วก็ดีแต่ว่าอาจจะต้องปรับจูนอาจจะต้องทำความเข้าใจกับมันหน่อยว่า character ของโฟมเนี่ยมันออกไปในแนว firm ๆนะมันไม่ได้ firm เหมือนรองเท้าจีนที่รู้สึกว่ามันจะ firm ไปอีกแบบนึงแต่อันนี้มันก็จะ firm ในลักษณะใน character ของตัวมันเองคือจริงๆก็ยากที่จะอธิบายคือคู่นี้มันมี character ที่แน่นก็จริงแต่ว่าใน pace ช้ามันก็วิ่งดีใน pace เร็วมันก็ดีแต่ว่า pace เร็วจัดๆเนี่ย ผมว่ายังไม่ค่อยที่จะ เข็นประสิทธิภาพได้มากเหมือนกับรองเท้าบางคู่ที่มันโกงได้ดีกว่าใน pace เร็วๆนะครับแต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าผมเองเนี่ยอาจจะวิ่งกากเองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกว่ารองเท้าบางคู่ที่มันตอบสนองใน pace เร็วจัดๆได้ดีกว่านะครับคู่นั้นก็จะโดดเด่นกว่า สำหรับคลิปรีวิว On Cloud Boom Echo สาม ในคลิปรีวิวนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่กับคลิปต่อไป ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ